สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่สวนป่าGolfGadeGap สวนป่าในบ้านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 เป็นวันฉัตรมงคลนะครับ ก็วันนี้ได้หยุดพักอีก1วัน ก็ เลยหาเวลาว่างทำ สวนนะครับ วันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเอามาแชร์กันนะครับ ก็เผื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่สนใจปลูก ต้นไม้นะครับ ไม่ว่าจำเป็นจะต้องเป็นไม้ป่านะครับ อาจจะเป็นไม้ผลไม้ดอกอะไรก็แล้วแต่ แต่ปัญหาของคนเมืองโดยเฉพาะอย่างผมเนี่ยก็คือ ไม่รู้จักต้นไม้นะครับ ว่าต้นไหนต้นไหน อย่างที่เคย นำเสนอมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆที่ซื้อต้นไม้ ป่านะครับ มา เลี้ยงที่บ้านมาปลูกที่บ้านเนี่ย เราก็จำไม่ได้ครับว่าต้นอะไรบ้าง ไม่จำเป็นจะต้องไม่ใช่ว่าจะตอนที่ซื้อเข้ามาหรอกครับ ตั้งแต่ซื้อออกมาจากร้านค้าแล้วครับ ก็จำไม่ได้แล้วว่า วันนี้ซื้อมาหลายต้นซื้ออะไรมาบ้างนะครับ หรือบางทีเราสั่งซื้อออนไลน์ไปครับ ก็จะบอกให้ทาง คนขาย เขาเขียน ที่ถุงมาให้เราด้วยนะครับ ว่าต้นนี้คือต้นอะไร ต้นนี้คือต้นอะไร เพราะเราสั่งไปหลายต้นหลายพัน นะครับ พอมาถึงที่บ้านเราก็มาใส่ลงกระถางอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วเราก็ ช่วงแรกๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ ติดสติกเกอร์มาเลยนะครับ ติดสติกเกอร์แล้วก็เขียน ชื่อนะครับ เขียนชื่อเอาไว้นะครับ ว่า แต่ละต้นเนี่ยเป็นต้นอะไรบ้างนะครับ อย่างเงี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ นี่ คราวนี้ ก็ทำไว้แล้วก็พอนานๆไปเรา รดน้ำต้นไม้ นะฮะหรือว่าโดนแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยโดนฝนน่ะก็ทำให้ ตัวหนังสือที่เราเขียนไว้เนี่ยจาง ปัญหามันก็กลับมาอีกแล้วว่าเอ๊ะ และต้นที่เราเขียนไว้เนี่ยมันต้นอะไรก็จำไม่ได้นะครับ เราก็ดูไม่ออกเหมือนกันถ้าต้นนั้นจางไปฮะ ต้องอาศัยรอยหมึกที่เราเขียนเอาไว้ต้องอ่านเอานะฮะรอยกด ในเวลาเราเขียนมันจะมีรอยกดทับใช่ไหมครับตัวอักษรอย่างเงี้ย เนี่ยปัญหาเนี่ยตอนนี้ก็จะเจออีกแล้วเนี่ย ว่ามันคือต้นอะไร มันไม่รู้ <laughs> แล้วเราก็ดูไม่เป็นนะฮะ ก็ต้องเอามา ยกกระถางขึ้นมา เอาพลาสติกสะท้อนส่องกับแสงแดดนะฮะ แล้วก็อ่าน นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นยางแดงมั้งเนี่ย ดูจากเงาดูจากอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ย มีปัญหานะครับ ก็น่าจะเป็นปัญหากับหลายๆคนเหมือนกันที่ ไม่ค่อยรู้จักต้นไม้เหมือนผมเนี่ย คราวนี้ทำยังไงล่ะ ก็ ก็เลยต้องหา ตัวช่วยมาเพิ่มเติมนะครับ คือนอกจากติดสติกเกอร์เขียนแล้วเนี่ย หลายๆครั้งเราก็ต้องมานั่งเขียนซ้ำอีกนะฮะอันนี้ก็เลยวันนี้ก็เลย ไปซื้อนี่มาครับพอดี ผมไปซื้อ ต้น ลีลาวดีไม่ใช่ซื้อก็ซื้อมานานแล้วล่ะครับ หรือต้นดอกกุหลาบอะไรเงี้ยก็จะเห็นที่ร้านเขาเนี่ยเขา ติดป้ายเอาไว้นี่อย่างนี้อย่างต้นกุหลาบต้นนี้ นี่เขาก็จะติดป้ายอย่างเงี้ยฮะ เอาไว้ว่าอันนี้คือต้นอะไร พันธุ์อะไรนี่อันนี้ก็ Coffee Break นะฮะ เนี่ยกุหลาบต้นนี้มีชื่อว่า Coffee Break นะครับ เป็นต้นนะครับหรือลีลาวดีเนี่ย เขาก็จะติดป้ายไว้เนี่ยครับ เราก็มาอ่านได้อันนี้ก็ นี่ฮะ อันนี้ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะเกล็ดแก้วนะครับเกล็ดแก้วเกล็ดแก้ว ก็เป็นดอกเกล็ดแก้วนะฮะอะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยเอ้ย เราก็เจอปัญหาอย่างเมื่อกี้ที่เจอไม้แดงเนี่ยฮะ ต้นยางนาแดงหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องไปแคะดูอีกทีหนึ่ง ก็เลยไปซื้อนี่มาฮะ แท็กที่ไว้เขียนนะครับ แล้วก็ ลวดสำหรับ คล้องผูกเอาไว้กับต้นนะครับ เมจิก นะครับ จะได้คราวนี้น่าจะอยู่ยงอยู่ทนอยู่นาน นะครับก็เลยใช้วิธีนี้ คราวนี้ เราติดเฉยๆเราก็โอเคเราก็รู้แล้วต้นนี้คือต้นอะไรก็ไหนๆทำแล้วก็เลยถือโอกาส เฮ้ยถ้าอย่างนั้น เราจะได้รู้ว่าต้นพวกนี้เพราะว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือ พอเราเลี้ยงเขาสักพักหนึ่งนะครับเรารดน้ำต้นไม้เนี่ย เราพบว่าบางต้นนะครับอย่างต้นอย่างเงี้ย เขาก็ แห้งตาย เราก็ไม่รู้สาเหตุว่าเอ๊ะ เป็นเพราะว่าเขา ได้น้ำมากเกินไปหรือเปล่า คือแต่ละต้นและแต่ละพันธุ์เนี่ยก็มีความชอบน้ำ มากน้อยแตกต่างกันใช่ไหมฮะทีนี้ก็เลย อ่ะไหนๆจะทำแล้วก็เลยไปซื้ออย่างที่ว่าเนี่ยครับ ที่ร้านเขาก็มีลวดสีหลายสี แล้วก็เลยว่าอ่ะงั้นเราซื้อมา3สีแล้วกัน สีแดงความหมายของเราก็คือเป็นที่เข้าใจเองนะฮะว่า เขาต้องการน้ำน้อยอันนี้น้ำปานกลาง อันนี้น้ำมากๆแล้วเราก็ไปหาข้อมูลเอานะครับในอินเทอร์เน็ตนี่แหละใน Google เนี่ยนะครับ ว่าพันธุ์ต้นแต่ละต้นเนี่ยเขามีความชอบน้ำ ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างต้นสักเนี่ยอาจจะไม่ชอบน้ำมากนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับแห้งจนเกินไปผมก็ใส่สีส้มไป นะครับ ต้นตะขบน้ำตะขบยักษ์เนี่ยอาจจะชอบน้ำหน่อย นะครับผมก็ใส่สีฟ้าลงไปนะครับ นี่เป็นต้นนะครับหรือต้นจำปาทองนี่จำปาทองติดป้ายชื่อแล้วก็มีสีมีลวดเป็นสีไว้อีกให้เห็นว่าเอ้ย ต้นจำปาทองเขาชอบน้ำนะครับ เราก็ไป search ใน Google นี่แหละครับนะครับแล้วเราพบว่าถ้าเขาไม่ชอบน้ำ5 วัน 7 วันรดครั้งหนึ่งทีหนึ่งอะไรเงี้ยฮะเราก็ใส่สีแดงไว้นะครับ ถ้าชอบปานกลาง 2-3 วันรดทีก็ได้ ไม่ซีเรียส อ่ะก็ใส่สีส้มนะครับหรือว่าถ้าเกิดชอบน้ำมากๆชอบความชุ่มชื้นแต่ไม่ชอบน้ำขังนะเพราะทุกต้นก็ไม่ชอบน้ำขังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ใส่สีฟ้าลงไปนะครับสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ย คล้องไปคราวนี้เราก็รดน้ำเราก็จะได้รู้ไอ้ต้นไหนที่น้ำชอบน้ำเราก็รดมันทุกวัน นะครับต้นไหนที่เขาไม่ชอบน้ำเราก็อาจจะ รดแค่ วันเว้นวันเอานะครับ แล้วก็ต้นไหนที่ เป็นต้นที่แบบ ไม่ชอบน้ำเลยนะครับ นานๆรดทีอาทิตย์หนึ่งรดทีหนึ่งก็พออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราจะได้รู้ไว้นะครับ อันนี้ภารกิจต่อไปก็คือพอเราแยกแยะ ต้นไม้เหล่านี้ไว้แล้วเนี่ยผมคงต้องจัดโซนใหม่ เพราะตอนนี้เขาก็อยู่ปนกันอยู่ ต้นที่ชอบน้ำไม่ชอบน้ำชอบน้ำมากชอบน้ำน้อยอะไรเงี้ยปนกันอยู่ เวลาเรารดน้ำต้นไม้หรือเราปลูกเราให้น้ำเนี่ยอาจจะให้งงอ่ะ เพราะฉะนั้น อาจจะต้องแยกโซนนิ่งต่อไปนะครับว่าโซนที่อยู่ชอบน้ำสีฟ้าเนี่ยเอามาอยู่ด้วยกันเลยแล้วเราก็รดน้ำเขาทุกวันโซนเนี้ยทุกวัน โซนที่2สีส้มชอบปานกลาง เราอาจจะรดสัก 2-3 วันรดทีหนึ่งนะครับ และโซนสีแดงคือไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่5 วันค่อยรดนี่อะไรเงี้ย อันนั้นก็เป็น step ต่อไปที่อยากจะ แบ่งปันนะครับเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับที่สนใจ การปลูกต้นไม้นะครับมันก็ ทำให้เราก็มีอะไรทำแล้วก็สนุกไป ในแต่ละวันนะครับของเรานะฮะก็เป็น อะไรที่ไม่เบื่อนะครับ แล้วเราก็ได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบนะครับก็เป็นความสุขนะครับ สำหรับคนที่รักการ ปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้ก็เป็น อีกไอเดียหนึ่งนะครับอันนี้ก็ แบ่งปันเอาไว้นะครับเผื่อใคร ชอบเทคนิคนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ เราก็จะได้ดูด้วยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันตอบโจทย์เราไหมนะครับสิ่งที่เราไปศึกษาข้อมูลใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตใน Google เนี่ย หรือใน Wikipedia อะไรที่เขาโชว์ขึ้นมาเนี่ย ต้นที่ชอบน้ำเนี่ยพอเรารดน้ำไปเยอะๆเนี่ยไปทุกวันเนี่ย เป็นยังไง ต้นที่ไม่ชอบน้ำชอบปานกลาง เราลดไปลักษณะแบบนี้เป็นยังไงหรือต้นที่แบบ ไม่ชอบเลยเราก็ไม่ค่อยลดแหละนานๆทีลดทีเนี่ย ต้นเขาจะเป็นยังไงใบเขาจะ เหลืองไหมหรือใบเขาจะกลับมาเขียว เหมือนเดิมหรืออะไรเงี้ยฮะ ก็เป็นอะไรที่เราก็ได้ศึกษาไปในตัวแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะมาแชร์แนวทางเอาไว้นะครับเพราะเราก็เจอปัญหาที่เราทำอยู่แล้วก็ หาวิธีพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยนะครับมันก็สนุกสนานไปวันๆหนึ่ง นะครับนี่อันนี้ก็ <laughs> ยังไม่รู้เลยอะไรเนี่ย ยางแดง เนี่ยเห็นจางๆยางแดงเนี่ยครับ นะฮะน่าจะยางแดง เนี่ยก็คือต้องรีบมาติดแล้วต้องมาเขียนนะ ถ้าปกติก็ต้องเขียนทับไปด้วยนะครับ อันนี้เราก็ติดป้ายได้แล้วอันนี้เราก็ไปหาข้อมูลว่ายางแดงเขาชอบน้ำไหม ถ้าชอบน้ำก็ใส่สีไปนะครับลวด แสดงสัญลักษณ์นะครับ อันนี้ก็ จะได้ รู้เวลาเราดูแลเขานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ ติดตาม มาโดยตลอดนะครับแล้วก็หวังว่า สิ่งที่เรานำเสนอไปก็จะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆได้ ปรับใช้นะครับใน ชีวิตประจำวันของตัวเราเองนะครับ ในสิ่งที่งานอดิเรกที่เราทำนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ